こんにちは皆さんแอมเซนเซですสวัสดีค่ะทุกคนแอมเซนเซค่ะ จะวันปีใหม่แล้วทุกคนมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย จะเป็นกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับครอบครัวเอ่ยแต่พอพูดถึงวันปีใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีคำอวยพรวันปีใหม่ใช่ไหมคะ ในภาษาไทยทุกคนคงจะทราบดีอยู่แล้ว แล้วในภาษาญี่ปุ่นล่ะต้องพูดว่ายังไงนะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มาเรียนกับแอมเซนเซนะคะ แล้วไปพูดให้ทุกคนตกใจเล่นกันดีกว่า เย้ มาที่คำแรกเลยนะคะ คือคำยอดฮิตเลยค่ะ ก็คือ สุขสันต์วันปีใหม่ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ สามารถพูดได้ว่าอาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัส อีกครั้งนะคะอาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัสจะพูดสั้นๆได้ค่ะว่าอาเกมาชิเตะโอเมเดโต อาเกมาชิเตะโอเมเดโต ถ้าเกิดจะพูดกับเพื่อนนะคะ แบบย่อมากเลยเนาะก็จะเป็นอาเกโอเมะ อาเกโอเมะ สั้นมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย มาต่อกันด้วยคำที่สองกันเลยนะคะ ก็คือคำว่าขอให้ได้พบเจอกับปีที่ดีค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าโยโยโทชิโอโอมุกาเอกุดาไซ อีกครั้งนะคะโยโยโทชิโอโอมุกาเอกุดาไซ หรือว่าจะพูดสั้นๆแค่ว่าโยโยโทชิโอ โยโยโทชิโอก็ได้ค่ะ แต่คำพูดสั้นๆ เอาไว้พูดกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ไม่ควรพูดกับคนที่อายุมากกว่าเนาะ มาถึงคำที่ 3 คำสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือปีนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าโคโทชิโมโยโรชิกุโอเนไกชิมัส อีกครั้งนะคะโคโทชิโมโยโรชิกุโอเนไกชิมัส หรือจะพูดสั้นๆว่าโคโทชิโมโยโรชิกุ โคโทชิโมโยโรชิกุ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนกันไปถึง 3 ประโยคเลย อันนี้อะไรอะไฟลำแสงเหรอ จุใจกันเลยใช่ไหมล่ะคะ คลิปต่อไปแอมเซนเซจะมาสอนอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้โคโทชิโมโยโรชิกุโอเนไกชิมัส บ๊ายบายค่ะ